กลายเป็นช่วงเวลา 1 สัปดาห์ทีมชาติที่น่าจดจำและสุดแสนประทับใจสำหรับเจ้าหนูค็อบบี้ไมนู เด็กหนุ่มวัย 18 ปีจากรั้วปีศาจแดงนะครับ ติดทีมชาติอังกฤษชุดใหญ่ครั้งแรกในชีวิต สตาร์ตตัวจริงทีมชาติอังกฤษชุดใหญ่ครั้งแรกในชีวิต พร้อมคว้ารางวัล Man of the Match เกมทีมชาติครั้งแรกในชีวิต แม้ 2 เกมอุ่นเครื่องที่ผ่านมาในทางผลลัพธ์การแข่งขันจะไม่ดี เพราะทัพสิงโตคำรามแพ้ให้กับทีมชาติบราซิล และเสมอกับทีมชาติเบลเยียมครับแต่ในทางผลงานส่วนบุคคลของเด็กอายุ 18 ปีคนนี้ ถ้าตีเป็นการให้คะแนนสอบก็ถือว่าสอบผ่านฉลุยชุยฉายแบบสบายๆ ไร้ข้อโต้แย้งใดๆเลยนะครับ โดยเฉพาะอย่างยิ่งกับช่วง 74 นาทีในสนาม เกมเจอกับทีมชาติเบลเยียม นั่นคือ 74 นาทีที่ค็อบบี้ไมนู อวดความสามารถที่ตนเองมีออกมาสู่สายตาแฟนบอลได้อย่างเต็มที่มากที่สุดเกมการเล่นของค็อบบี้ไมนูก็ยังคงเดิมแหละครับ คำชื่นชมหลังเกมก็แทบไม่ได้ต่างอะไรกับการ rerun แนวทางคำพูดที่ผู้คนเคยพูดชื่นชมกันเอาไว้ จุดเด่นหลักๆเลยก็คือความนิ่งสงบ ความสุขุม การเล่นบอลเหมือนคนมีประสบการณ์เจนจัดมานาน ครั้งหนึ่งครับโยฮันคลัฟตำนานเจ้าของฉายานักเตะเทวดาผู้ล่วงลับไปแล้ว เคยมีวลีอมตะที่นิยามการเล่นฟุตบอลอันทรงประสิทธิภาพไว้คำหนึ่ง การเล่นฟุตบอลนั้นง่าย แต่การเล่นมันออกมาให้ง่ายๆ นั่นแหละคือส่วนที่ยากที่สุดแต่กลายเป็นว่าครับนับตั้งแต่ค็อบบี้ไมนูถูกนำเสนอสู่สายตาของคนในวงการ ตั้งแต่ช่วงปลายเดือนพฤศจิกายนมาจนถึงวันนี้ การเล่นของเขาดันไปสอดคล้องตรงกับวลีเด่นวลีดังของตำนานอย่างโยฮันคลัฟแบบน่าตกใจนะครับ นิยามหนึ่งที่ตอนนี้ผู้คนนำมามอบให้กับไมนูก็คือ ทุกการเล่นของเขาไม่ได้พยายามจะหาแสงให้ตัวเองเด่นดัง หากแต่ยิ่งเล่นแสงแห่งความเด่นดัง ก็ยิ่งกลายเป็นสิ่งที่ต้องมองหาไมนูไปโดยอัตโนมัติ ตอนผมอายุ 18 ปี ผมยังนั่งกดเกม Xbox อยู่ด้วยซ้ำแต่คอบบี้เล่นทีมชาติอังกฤษชุดใหญ่ไปแล้ว เขาเหมือนล่อนถลาไปพร้อมกับลูกบอลอย่างสบายใจ เขาทำให้ผมเชื่อสุดใจว่าเขายังมีศักยภาพอีกมากที่ยังไม่ถูกปลดปล่อยออกมา ผมเชื่อว่าคอบบี้จะก้าวไปเป็นผู้เล่นที่ยิ่งใหญ่ได้อย่างแน่นอน นี่คือคำพูดจากอีวานโทนี่ซึ่งได้มีโอกาสลงเล่นเคียงข้างกับดาวรุ่งจากปีศาจแดงในเกมพบกับทีมชาติเบลเยียม และก็ไม่ต่างอะไรกับจูดเบลลิงแฮมสตาร์เด่นจากเรอัลมาดริดที่กล่าวว่า พูดไปแล้วก็อาจมองว่าผมแก่ แต่ผมรู้จริงๆว่ามันยากแค่ไหนกับเด็กอายุเท่านี้ ที่ลงเล่นท่ามกลางเสียงโห่ร้องและความกดดันจากฝูงชนคอบบี้เก่งมากๆและเขามีอนาคตที่ยิ่งใหญ่รออยู่แน่นอนส่วนแกเรต เซาเกตที่ก่อนหน้านี้ให้เหตุผลของการไม่เรียกคอบบี้ไมนูมาติดทีมชาติชุดใหญ่ด้วยเหตุผลว่าประสบการณ์อาจยังไม่แก่กล้าพอก่อนจะเปลี่ยนใจกลับลำมาเรียกในช่วงสุดท้ายเมื่อได้ยลโฉมการเล่นของไมนูก็ไม่ลืมจะหล่นคำชมถึงคอบบี้ไมนูเอาไว้ว่าคอบบี้นำความแตกต่างในการเล่นมาสู่เกมของทีมเขามีสัปดาห์ที่ยอดเยี่ยมมากๆทุกอย่างที่เราเห็นเขาแสดงออกมาในชุดสโมสรเขาทำมาในชุดทีมชาติเขานิ่งสงบเล่นด้วยความสบายภายใต้ความกดดันเขาแข็งแกร่งมากจริงๆไม่เว้นแม้กระทั่งเดแคลไลท์ครับที่แค่เล่นกับคอบบี้ไมนูเพียงแค่ 15 นาทีในเกมที่ทีมชาติอังกฤษแพ้ให้กับทีมชาติบราซิลแต่มันก็เพียงพอที่จะทำให้สตาร์ของอาร์เซนอลประทับใจและกล่าวว่าทุกครั้งที่ผมได้เห็นคอบบี้ลงเล่นผ่านการดูทีวีเขามักเป็นผู้เล่นที่ดีที่สุดในทุกเกมในการฝึกซ้อมความสงบนิ่งที่เขาแสดงออกมา การเล่นกับบอลในพื้นที่แคบๆผมคิดว่ามันน่าประทับใจมากเมื่อมองว่าอายุเขาเพิ่งเท่านี้เขานิ่งสุดๆเลยนะการตัดสินใจในการเล่นก็ทำได้เยี่ยมนั่นคือสิ่งแรกเลยที่ผมสังเกตได้จากเขาคอบบี้เป็นผู้เล่นที่ไม่ธรรมดาและผมคาดหวังว่าจะได้เล่นร่วมกับเขาอีกเยอะๆในชุดทีมชาติอังกฤษด้านอลันเชียเลอร์พูดถึงคอบบี้ไมนูเอาไว้ในท่วงทำนองของความชื่นชมเช่นกันเด็กคนนี้ดูเล่นบอลแบบไม่กดดันอะไรเลยนะคือเขาเพิ่งติดทีมชาติเพิ่งลงเล่นครั้งแรกแต่กลับดูมีทัศนคติที่ยอดเยี่ยมจริงๆเหมือนเด็กคนนี้กำลังส่งสัญญาณถึงทุกคนว่าส่งบอลมาที่ผมสิแล้วผมจะทำให้ดูว่าผมมีความสามารถอะไรบ้างเขาดูไม่มีความติดขัดในการเล่นสบายๆและผมกล้าพูดว่าผมประทับใจในเด็กนี่จริงๆเป็นเวลาเพียงไม่ถึงครึ่งปีครับนับจากเริ่มต้นปักหมุดในฟุตบอลอาชีพครั้งแรกมาช่วงเดือนพฤศจิกายนที่ผ่านมาซึ่งหลังจากนั้นมาไทม์ไลน์ของคอบบี้ไมนูต้องยกให้เป็นไทม์ไลน์ที่น่าเหลือเชื่อของนักฟุตบอลอายุแค่ 18 ปีคนหนึ่งจากประเดิมชุดใหญ่ของปีศาจแดงครั้งแรกประเดิมเกมพรีเมียร์ลีกนัดแรกประเดิมเกมยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกนัดแรกประเดิมประตูแรกในพรีเมียร์ลีกและประตูแรกในชุดสโมสรประตูแรกในรายการ FA ครับจนมาถึงติดทีมชาติชุดใหญ่ครั้งแรกก่อนจะรับตำแหน่ง Man of the Match ในการติดทีมชาติเพียงแค่เกมที่ 2 ทุกอย่างเกิดขึ้นในช่วงเวลาเพียง 4-5 เดือนเท่านั้นนะครับจนณตอนนี้คำถามสำคัญไม่ใช่ประเด็นเรื่องคอบบี้ไมนูดีพอจะติดทีมชาติอังกฤษแล้วหรือยังเพราะมันเปลี่ยนไปเป็นคำถามใหม่ที่น่าสนใจกว่าเดิมนั่นก็คือถึงเวลาแล้วหรือยังที่คอบบี้ไมนูจะมีชื่อติดทีมไปลุยยูโร 2024 ซึ่งแน่นอนครับสื่ออังกฤษอย่าง Daily Mail ก็ทำสกู๊ปบนหัวข้อที่บอกว่าแฟนบอลทีมชาติอังกฤษต่างก็รู้สึกคล้ายกันว่ามันคงบ้ามากแน่ๆถ้าเกิดคอบบี้ไมนูไม่ได้มีชื่อไปลุยยูโรกับทีมชาติในครั้งนี้อย่างที่บอกกันครับว่าตอนนี้กระแสไมนู fever สูงมากในหมู่แฟนบอลและไม่ใช่แค่สำหรับเราๆแต่สำหรับแฟนบอลท้องถิ่นก็รู้สึกไม่ต่างกันเกมกับทีมชาติเบลเยียมไมนูได้รับเสียงปรบมือสดุดีจากฝูงชนอย่างล้นหลามนะครับและหลายคนก็พูดคล้ายกันหมดว่าเขาแทบไม่อยากเชื่อว่านี่คือเด็กที่อายุแค่ 18 ปีการควบคุมลูกบอลของเขารวมไปถึงความแข็งแกร่งด้านกายภาพในจังหวะที่ต้องสู้เพื่อเอาลูกบอลกลับคืนมาคือ part การเล่นที่สำคัญในการผลักดันทีมชาติอังกฤษให้เดินหน้าเดลิเมลระบุเพิ่มเติมครับว่าคลิปไฮไลท์การเล่นของคอบบี้ไมนูในเกมกับทีมชาติเบลเยียมกลายเป็นไวรัลในชั่วข้ามคืนโดยเฉพาะในแพลตฟอร์ม Reddit ซึ่งเป็นฟอรัมพูดคุยในอารมณ์แบบพันทิปบ้านเราประตูตีเสมอ 1-1 จากอีวานโทนี่ก็มาจาก play การคลองบอลเล่นของไมนูที่คลองบอลด้วยความนิ่งก่อนพลิกเล่นจ่ายให้จูดเบลลิงแฮมสบโอกาสแทงทะลุช่องให้กับอีวานโทนี่หลุดเข้าไปในกรอบเขตโทษก่อนจะถูกเหนี่ยวล้มลงไปและนำมาซึ่งการได้จุดโทษในจังหวะนั้นครับซึ่งมันคือจังหวะการเล่นที่สะท้อนให้เห็นถึงความกล้าหาญของคอบบี้ไมนูที่ไม่กลัวในการพลิกบอลเล่นเองในพื้นที่สำคัญของสนามยกตัวอย่างบางข้อความของแฟนบอลต่างประเทศที่สรรเสริญการเล่นของไมนูก็อาทิเช่นเขาเป็นผู้เล่นที่ดีที่สุดในสนามวันนี้ของอังกฤษการเล่นของเขาที่แสดงออกมามันไม่ใช่ความบังเอิญอังกฤษต้องการผู้เล่นที่สงบกับการครองบอลแบบนี้เข้ามา สิ่งที่ผมชอบที่สุดเกี่ยวกับคอบบี้คือเขานิ่งมากเวลาครองบอลไว้กับตัวเขาเยือกเย็นมากเวลาครองบอลภายใต้แรงกดดันผมคิดว่าทีมชาติอังกฤษต้องการผู้เล่นแบบเขาอีกหลายคนเลยในทีมเด็กคนนี้ทำให้ฟุตบอลมันดูเรียบง่ายไปหมดบางคนต้องแต่งบอลเกิน 2-3 ครั้งเพื่อจะเล่นในจังหวะต่อไปแต่คอบบี้สัมผัสบอลครั้งเดียวแล้วสามารถปล่อยออกไปในจุดที่อันตรายได้แบบทันท่วงทีเขาใจเย็นและมีสมาธิอาชีพอันยิ่งใหญ่รอเด็กคนนี้อยู่อย่างไม่ต้องสงสัยเลยนี่คือแค่คร่าวๆนะครับของความคิดเห็นแฟนบอลต่างประเทศที่ยกย่องคอบบี้ไมนูเอาไว้ขณะเดียวกันครับเว็บไซต์ด้านแท็กติกฟุตบอลบางที่ยังนำการเล่นของคอบบี้ไมนูมาวิเคราะห์ตีแผ่เห็นถึงความยอดเยี่ยมในแต่ละด้านอย่างลงลึกบนหัวข้อหลักๆก็คือทีมชาติอังกฤษขาดผู้เล่นตำแหน่งกองกลางในลักษณะนี้คอบบี้มีความสบายในการเล่นอย่างมากโดยเฉพาะเวลารับบอลโดยหันหลังให้ประตูคู่แข่งเขาจะมีภาพในหัวที่ชัดเจนอยู่เสมอว่าถ้าเขาพลิกบอลกลับไปเล่นเองเพื่อนๆจะอยู่ตรงไหนข้อดีของการมีมิดฟิลด์ตัวรับหรือตัวโฮที่กล้าพลิกบอลเล่นอย่างแรกเลยก็คือมันช่วยสร้างโอกาสบุกที่อันตรายในโมเมนต์ที่ดูเหมือนไม่มีอะไรเพราะโดยปกติของคนที่เล่นตำแหน่งนี้เวลาอยู่ในลักษณะท่าทางการรับบอลแบบหันหน้าหาประตูตัวเองหันหลังให้คู่แข่งพวกเขาจะไม่ได้นึกภาพในหัวไว้ก่อนว่าพื้นที่ด้านหลังของเขานั้นเป็นแบบไหนและโดยมากก็มักจะเลือก play safe โดยการแปะบอลคืนตัวใกล้หรือไม่ก็คืนตัวหลังที่กำลังหันหน้าไปฝั่งของคู่แข่งซึ่งนี่คือจุดที่คอบบี้ไมนูแตกต่างครับเพราะแนวทางการเล่นที่เขาทำให้เห็นอยู่บ่อยๆก็คือเวลารับบอลโดยหันหลังเขาจะใช้ด้านหนาของร่างกายในการกันการเข้าถึงของคู่แข่งพร้อมๆกับส่ายสายตาว่าต้นนั้นห่างกับตัวประกบประมาณเท่าไหร่และสแกนพื้นที่ข้างบนว่าสามารถไปได้เองหรือจ่ายบอลขึ้นหน้าต่อได้ที่ส่วนไหนซึ่งคำอธิบายดังกล่าวนี้ครับก็ไปสอดคล้องกับจังหวะการเล่นในประตูตีเสมอของทีมชาติอังกฤษนั่นเองแหละครับหากใครยังจำกันได้ครับครั้งหนึ่งแกรี่เนวิลเคยพูดถึงคอบบี้ไมนูเอาไว้ว่าให้ความรู้สึกเหมือนนี่คือผู้เล่นในแนวทางของแมนเชสเตอร์ซิตี้ในยุคของเป๊ป กวาร์ดิโอลาและข้อเท็จจริงก็คือแมนเชสเตอร์ซิตี้เองครับก็เคยพยายามตามล่าหวังจะคว้าตัวคอบบี้ไมนูไปอยู่ด้วยมันแล้วตอนที่เขายังอายุน้อยกว่านี้ซึ่งมันก็ไม่ใช่เรื่องน่าประหลาดใจเลยเมื่อมองว่านี่คือผู้เล่นที่ตรงสเปคกับหลักการสอนฟุตบอลของเป๊ปที่เคยมีคลิปวิดีโอสมัยที่เขาสอนฟุตบอลตอนอยู่ที่บาร์เซโลนาและพูดเรื่องหลัก body orientation หรือการจัดระเบียบแนวร่างกายในตอนรับบอลมาครองหลักๆของการสอนในวิดีโอดังกล่าวเป๊ปเน้นย้ำครับว่าเวลาคุณหันหลังให้คู่แข่งแล้วรับบอลมานั้นคุณต้องไม่หันหลังแบบสมบูรณ์ 100% จนไม่เห็นอะไรที่อยู่ในแดนคู่แข่งเลยแต่ต้องวางร่างกายในแนวทแยงใช้ร่างกายส่วนหนาบังการเข้าถึงใช้มือในการสแกนระยะความห่างจากตัวประกบเพื่อสร้างพื้นที่การเล่นที่จะทำให้คุณสามารถเคลื่อนบอลไปข้างหน้าได้ในตัววิดีโอครับเป๊ป กวาร์ดิโอลาอ้างคำสอนของโยฮันคลัฟที่เคยบอกกับเขาว่าเมื่อคุณได้บอลมาครองสิ่งแรกที่คุณต้องคิดทำนั่นก็คือมองไปข้างหน้าให้ไกลที่สุดเท่าที่จะทำได้พยายามเล่นไปข้างหน้าเพื่อหาโรมาริโอไปข้างหน้าเพื่อหาลาวดูฟส่วนเรื่องการจัดระเบียบแนวร่างกายเวลารับบอลก็คือหลักการง่ายๆของการวางทิศทางร่างกายเวลารับบอลให้สามารถมองเห็นสนามในส่วนด้านบนให้มากที่สุดนั่นคือการต้องไม่หันหลังใส่ประตูคู่แข่งเวลารับบอลแต่พยายามเคลื่อนที่ในรูปแบบที่สายตาสามารถสแกนพื้นที่ด้านบนได้ตลอดเวลา หลายอย่างในบทเรียนการสอนของเป๊ป กวาร์ดิโอลาเมื่อเป็น 10 ปีก่อน จากในคลิปวิดีโอที่มีเผยแพร่ มันสอดคล้องกับแนวทางการเล่นที่คอบบี้ไมนูแสดงออกมาให้เห็น และมันเลยไม่ใช่เรื่องน่าประหลาดใจครับว่าทำไมครั้งหนึ่งเป๊ป กวาร์ดิโอลาถึงอยากได้ตัวเจ้าหนูคอบบี้ไมนูเหมือนกัน และก็ไม่แปลกว่าทำไมแกรี่เนวิลถึงสัมผัสได้ว่านี่คือผู้เล่นที่ตรงสเปคนักเตะในแบบแมนเชสเตอร์ซิตี้และมันกลายเป็นสิ่งที่ยิ่งทำให้แฟนบอลปีศาจแดงสามารถภาคภูมิใจได้มากขึ้นไปอีก เมื่อข้อเท็จจริงในวันนี้ครับคอบบี้ไมนูคือผู้เล่นของแมนเชสเตอร์ ยูไนเต็ดและถ้ายังรักษาเนื้อรักษาตัวเอาไว้ได้อย่างถูกต้องต่อไป นี่จะไม่ใช่แค่ความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่ของซีซั่น 2023-24 แต่จะกลายเป็นอนาคตที่สามารถรับใช้ทีมไปได้อีกในหลายปีเลยทีเดียวครับ